เข็มเห็นมณีนพรัตน์ทั้ง9ค่ะ
เหตุใดมรกตของข้าถึงส่องแสงเรืองรองอย่างนี้
เข็มอัปสร ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้ว ว่าเข็มเงี้ยวที่ใบหูของเจ้าจะเป็นสิ่งที่จะนำให้เจ้าได้พบกับมณีนพรัตน์ทั้งเก้า
และเข็มจะสามารถใช้เข็มเงี้ยวตามหามณีนพรัตน์ทั้ง9ได้อย่างไรแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าจงตั้งจิตให้แน่วแน่ ผสานใจและกายเป็นหนึ่งเดียวกับเข็มเงี้ยว
โอมนมัสสะคาชังคุลีสวาหะนมหา
เป็นไงบ้างเข็ม เห็นอะไรบ้างไหม
เข็มเห็นมณีนพรัตน์ทั้ง9ค่ะ มณีแต่ละเม็ดซุกซ่อนอยู่คนละทิศคนละทางไกลจากบริเวณบึงโขงหลงจุดที่พวกเรายืนอยู่
แล้วเข็มมองเห็นบ่ล่ะลูก ว่าหม่องที่ซุกซ่อนมณีนพรัตน์อยู่หม่องใดแน่
เข็มเห็นสถานที่ไม่ค่อยแน่ชัดจ้ะพ่อ รู้แค่ว่าต้องเดินทางไปทิศไหนทางไหน
เมื่อใจและกายของเจ้าผสานเป็นหนึ่งเดียวกับเข็มเงี้ยว เข็มเงี้ยวก็จะนำทางเจ้าให้ไปพบกับมณีนพรัตน์ทั้งเก้าได้ และเมื่อเจ้าได้เข้าใกล้กับมณีนพรัตน์แต่ละชิ้นเข็มเงี้ยวก็จะเรืองรอง จิตใจของเจ้าก็จะเบิกบาน เข็มอัปสรเจ้าคือผู้ถูกเลือกให้ทำการอันยิ่งใหญ่และสำคัญต่อทุกชีวิตในเมืองบางบท ข้าขออำนวยชัยให้เจ้ามีพลังกายที่แข็งแรงดุจอินทรีคำผาผู้เป็นพ่อของเจ้า มีพลังใจที่แข็งแกร่งดุจนางพญางูนารินผู้เป็นแม่ของเจ้า
เข็ม แล้วมณีนพรัตน์เม็ดแรกที่เราจะไปตามหาเนี่ยคืออะไรหรอ
โอมนมัสสะคาชังคุลีสวาหะนมหา มณีนพรัตน์ที่ใกล้พวกเราที่สุดตอนนี้ก็คือมรกต เข็มเห็นมรกตส่องแสงเรืองรองออกมาจากน้ำตก แต่ไม่แน่ใจว่าคือน้ำตกที่ไหน
ป่าแถบนี้มีน้ำตกอยู่หลายแห่งขอรับเจ้าเข็ม แต่น้ำตกที่ลึกลับ และน่าหวาดกลัวที่สุด ก็คือน้ำตกเบญจอัมพุขอรับ
มรกต อัญมณีสีเขียว จะซุกซ่อนอยู่ในน้ำตกเบญจอัมพุหรือไม่ อีกไม่ช้าไม่นาน เข็มเงี้ยวของเจ้าเข็ม ก็จะนำทางพาพวกเราไปพบกับคำตอบ
ไปครับพวกเรา ไปตามหามณีนพรัตน์เม็ดแรกกันเถอะ
เหตุใดมรกตของข้าถึงส่องแสงเรืองรองอย่างนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเจ้าโลภะ แย่แล้วแย่แล้วมีผู้คนกำลังจะมาแย่งชิงมรกต ไปจากนางปีศาจผมเทาเป็นแน่ ข้าไม่ยอมหรอก มันผู้ใดที่คิดจะมาแย่งชิงมรกตของข้า พวกมันต้องตายทั้งหมด ใช่มันต้องตาย มันต้องตายทั้งหมด มันต้องตายทุกคน ฆ่ามัน ฆ่ามัน
ภูลังกาดินแดนแห่งเมืองลับแล บังบทแดนนี้คนซัวสิต้องแพ้ภัย คิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วสิได้สมปรารถนา
ดินแดนแห่งศีลแห่งธรรม เพื่อตอกย้ำให้คนเห็นว่า ผู้ใดคิดสัวในภูลังกา ผู้นั้นต้องโดนโทษทัน